พลพรรคนักปรุงครับ
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ คุณผู้ชมครับ รสชาติที่จัดจ้านเข้มข้น แล้วก็หอมไปด้วยกลิ่นสมุนไพรนั้นเป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทย รวมถึงวิธีการทำที่ละเอียดอ่อนพิถีพิถันใส่ใจในทุกขั้นตอนด้วยนะครับผมเชื่อว่าใครได้ลิ้มชิมรสก็เป็นอันต้องติดใจทุกคนแน่นอนครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะมาปรุงเมนูที่ผสานรสชาติแบบไทยๆเข้าไปกับ 4 เมนูสัมผัสไทย ถ้าพร้อมแล้วปรุงเมนูแรกด้วยกันเลยครับ เมนูแรกเป็นของว่างแบบไทยๆครับ แต่ผมจะใช้ปลาแซลมอนที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่นะครับ มาปรุงให้เป็นของว่างคำเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยคุณค่าของสมุนไพรนะครับ เมนูนี้เมี่ยงแซลมอนครับ เวลาที่เราเลือกพริกเนี่ยนะครับสำคัญมากเลย ถ้าเบื่ออยากให้ปลอดภัย เราต้องเลือกที่เขาอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับ เราจะใช้พริกนะครับทั้งหมด 6 เม็ดด้วยกันครับ พริกของผมนะครับจะเม็ดเท่ากันดีนะครับ ผมแช่ไว้ให้เขานุ่มขึ้นนะครับ เราพักไปตรงนี้ก่อนสำหรับตัวปลาแซลมอนนะครับผมเราจะไม่ใช้หนังครับ ใช้มีดนะครับคมๆแล่เนื้อปลาแซลมอนออกมาครับ ไม่เอาหนังนะฮะผมหั่นเป็นชิ้น เล็กนิดนึง ตั้งไฟเลยครับผม ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ ไม่ต้องร้อนมาก เขาเป็นปลาที่น้ำมันเยอะนะฮะ ไม่ต้องใส่น้ำมันลงไปเลย พอเริ่มสุกนะครับ เรายีเนื้อเลยครับ น้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับ เรานำออกจากความร้อนนะครับ สะเด็ดน้ำมันนะครับ กดน้ำออกนิดหนึ่ง กระทะใบเดิมนะครับ เช็ดน้ำมันออก คั่วให้แห้งๆกรอบๆเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับนำออกมาพักครับผม หลังจากนั้นนะครับพริกนะครับตอนนี้นุ่มขึ้นแล้วนะครับ เอาเมล็ดด้านในออกครับ เอาพริกลงมาคั่วนะครับ พริกของเราสีสวยดีแล้วใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาโขลกนะครับ ใส่ลงไปในครกเกลือนะครับ พอเขาแหลกได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะใส่ข่าและก็กระเทียม โอเค เราก็ตักออกมาพักไว้ก่อนนะครับต่อมานะครับกุ้งแห้งกุ้งแห้งนี้เราต้องไปแช่น้ำก่อนนะครับ โอเคนะครับพร้อมหมดแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาเคี่ยวตัวซอสกันนะครับกระทะทองเหลืองนะฮะ ซอสของเรามีน้ำตาลปี๊บนะครับวันนี้ผมจะไม่ใช้น้ำปลานะฮะเนื่องจากว่าเราใช้แซลมอนเราก็ทำให้มันแบบว่าคิคุคิคุมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นเล็กน้อยนะครับเราจะใช้โชยุครับเพราะว่าโชยุเนี่ยครับเขาทำจากถั่วเหลืองนะฮะแล้วก็ตัวที่ผมใช้เนี่ยต้องบอกว่ารสละมุนมากๆนะครับเพราะว่าเขาหมักด้วยวิธีธรรมชาตินะครับประโยชน์ของโชยุนะครับเยอะแยะมากมายทีเดียวคุณผู้ชมจะสังเกตว่าโชยุเนี่ยใช้หมักก็ได้นะครับใช้นำมาเป็นน้ำจิ้มตอนหลังก็ได้นะฮะเหมือนที่เราจิ้มซูชินะครับหรือว่าจะใช้ไปเคี่ยวเพื่อทำซอสก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราใช้ ประมาณ80มิลลิลิตรนะครับ มีน้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวผมก็ใช้ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะครับผม นำทุกอย่างมาตั้งไฟครับผม เคี่ยวซอสให้ข้นขึ้นนะครับแต่เราต้องระวังนะฮะเวลาที่เขาร้อนเนี่ย เขาเหลวใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดแข็งแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทอฟฟี่นะฮะเราสามารถ ทดสอบได้ง่ายๆครับเนี่ยนะครับเรามีจานที่อุณหภูมิห้องครับเราลองหยดซอสลงไปนิดเดียวแค่นี้ครับแล้วก็พักไว้นะฮะ เราลองดูนะครับพอเขาเย็นลงเนี่ยเราลองเอียง เห็นไหมฮะถ้าเผื่อเขาไหลประมาณอย่างเงี้ยมันมีความเป็นไซรัปมันมีความเข้มข้นพอแล้ว ผมพอแล้วครับ เราก็ใส่เจ้าเครื่องที่เราโขลกไว้นะฮะใส่ลงไปตอนนี้ครับ กุ้งแห้งฮะ ก่อนที่เราจะไปคลุกกับเจ้าตัวเนื้อแซลมอนหรืออะไรนะครับเพื่อไม่ให้ทุกอย่างแฉะไปหมดนะฮะเราจะต้องพักให้ซอสเราเย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนครับ พร้อมที่จะประกอบแล้วครับ แซลมอนนะฮะ ใส่ซอสลงไปทั้งหมดนะครับนอกจากแซลมอนแล้วนะครับบางคนอยากจะทำเวอร์ชั่นที่ราคาถูกลงนะฮะ เราปรับเปลี่ยนได้ครับ ทูน่ากระป๋องใช้ได้นะครับ เอาทูน่าในน้ำมันนี่นะฮะแล้วก็เอาน้ำมันออก แล้วก็ยีเนื้อเทคนิคเดียวกันเลยครับผมใส่หอมลงไปเลยครับ ใส่พริกจินดาลงไปเลยครับ คลุกเคล้าให้กระจายทั่วๆนะครับใบมะกรูดใส่เลยก็ได้ครับ พริกชี้ฟ้า สีเหมือนผัดพริกขิงนะฮะ ใบชะพลูครับ เราก็เสิร์ฟเป็นคำๆนะครับ หอมเจียวนะครับนิดเดียวพอครับไม่ต้องเยอะ ไข่ปลาแซลมอนฮะเพิ่มความหรูหรานะฮะซึ่งถ้าเบื่อเรางบน้อยก็ไม่ต้องใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สัมผัสแบบไทยๆนะฮะโดยมีปลาแซลมอนเป็นส่วนประกอบและนี่ก็คือเมี่ยงแซลมอนครับ พูดถึงปลาทูน่านะครับแล้วก็หมูหวานดูจะเป็นส่วนประกอบที่แตกต่างกันครับแต่ผมจะนำส่วนประกอบทั้งสองอย่างมาเชื่อมเข้ากันร้อยด้วยรสชาติแบบไทยๆให้เป็นเมนูยำทูน่าและหมูหวานครับ ก่อนอื่นนะฮะผมจะมีสันคอหมูนะครับคุณผู้ชมเอาไปนึ่งก่อนครับนึ่งเป็นเวลาประมาณ20นาทีนะครับแล้วเราก็พักให้เย็นลงอันนี้เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นเป็น ชิ้นนะครับก็ไม่ต้องเล็กมากนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของการทำหมูหวานนะครับผม เดี๋ยวเราจะนำไปทอดก่อนนะครับผมใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับแล้วก็จุดไฟนะครับอุ่นน้ำมันไว้ มาทำเครื่องนะครับที่เราจะใช้ปรุงเจ้าหมูหวานของเรานะครับได้แก่รากผักชีครับ กระเทียมนะฮะ2 กลีบแล้วก็พริกไทยครับนอกจากนั้นนะฮะเราเพิ่ม มิติให้กับรสชาติของเขานิดหนึ่งนะครับผมจะใช้ทั้งขิงป่นอันนี้ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นกับการใช้ขิงป่นทำขนมมากกว่านะครับจริงๆแล้วขิงป่นเนี่ยก็สามารถ ใช้ใน เมนูของคาวได้มากมายนะครับแล้วต้องบอกว่ามีความสะดวกด้วยฮะ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดเวลาเราหาซื้อขิงไม่ได้หรือว่าลืมซื้อนะครับก็ใช้ทดแทนกันได้เลยครับผมใช้ครึ่งช้อนชานะครับ ใส่ลงไปเลยขิงอย่างเดียวไม่พอครับตามด้วยอบเชยด้วยฮะอบเชยก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะครับที่เข้ากับหมูหวานได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็ธรรมชาติของอบเชยนะครับเขาจะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายด้วยเช่นเดียวกันนะครับอบเชยก็ใช้ในของคาวและของหวานได้ครับ โขลกทุกอย่าง ให้เข้ากันครับ step ต่อไปนะครับตอนนี้น้ำมันของเราร้อนดีละ เราก็เตรียมหมูของเราเนี่ย ลงไปทอดครับ ทอดให้ผิวด้านนอกเขาตึงนิดหนึ่งนะครับสวยนะฮะ เอาละ เราเหลือน้ำมันที่เราใช้ทอดนะครับติดกระทะไว้เล็กน้อยครับประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับนำเครื่องที่เราโขลกนะครับลงไปผัดครับ น้ำตาลปี๊บนะครับผมและก็น้ำปลานะครับใส่ลงไปเลยครับ ใช้ความร้อนต่ำนะฮะ เคี่ยวให้ส่วนประกอบละลายดีนะครับ เขาจะเหนียวนิดนึงนะฮะแต่เราต้องการใส่หมูลงไปเคี่ยวดังนั้นผมจะใส่น้ำลงไป ประมาณ3ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ใส่หมูของเรากลับลงไปครับผม หลังจากนี้นะครับเราก็ต้องคนไปเรื่อยๆเคี่ยวให้หมูของเราเนี่ยครับนุ่มดีครับผมข้นขึ้นแล้วครับผมใช้ได้แล้ว เราใส่น้ำมันลงในกระทะประมาณช้อนชาหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วใช้กระดาษครับเช็ดให้ทั่วๆบางๆนะครับ อุ่นกระทะให้ร้อนดีครับชิ้นทูน่าที่เราจะใช้นะครับจะต้องเป็นทูน่าซาชิมิเกรดนะครับเราจะทำให้เขาสุกเพียงด้านนอกเท่านั้นนะฮะ พอสีสวยแล้วเราก็พลิกด้านเลยครับผม นะฮะประมาณนี้นะครับ ใช้ได้แล้วนะครับปิดความร้อนได้เลยครับแล้วก็นำออกมาพักนะครับในการทำน้ำยำสุดแซ่บของเรานะครับพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับ1เม็ดตามด้วยพริกขี้หนูสีเขียวรากผักชี2รากครับกระเทียม2กลีบข่า2ช้อนชาครับ น้ำปลาปี๊บ20 กรัมน้ำปลาแท้1ช้อนโต๊ะคะน้ามะกรูดใส่ลงไป2ช้อนชานะครับน้ำมะนาวครับ ปั่นให้เข้ากันดีนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม น้ำยำตัวนี้จะมีรสเปรี้ยวนำนะฮะถ้าเผื่อเราจะชอบหวานหรือจะชอบ เค็มกว่านี้เราก็สามารถปรับได้ครับปลาของเราเย็นลงแล้วนะฮะ เห็นไหมครับด้านในยังไม่สุกนะครับต้องบอกว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่พลชอบเมนูจานนี้นะฮะเพราะว่า สีชมพูของปลาทูน่ามันทำให้อาหารของเราเนี่ยสวยเหลือเกินครับจัดจานนะครับพลก็ แล้วแต่สไตล์เลยครับผมนะฮะนะครับถ้าเผื่อเราอยากให้มีหวานนิดๆนะครับเราเรียกว่าสะบัดซอสลงไปได้นิดนึงนะฮะส่วนตัวยำของพลนะฮะ ใบโหระพาครับผม ผักชีครับเด็ดลงไปเป็นใบๆพริกชี้ฟ้า ใส่น้ำยำก็นิดๆหน่อยๆพอนะครับ เราเคล้าเจ้าสลัดของเราเนี่ยครับ กับตัวน้ำยำนะฮะ ง่ายๆเลยครับ แล้วเราก็จัดลงตรงกลางจานของเราครับ ใบมะกรูดซอยครับเล็กน้อย สุดท้ายนะครับกรุบกรับเล็กน้อยนะฮะหอมเจียวครับผม ต้องบอกว่าตัวน้ำยำของเขาเนี่ยรสจะออกเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนำนะครับเมื่อมาเจอกับความเค็มแล้วก็หวานของซอสหมูหวานเนี่ยนะฮะ เป็นความลงตัวที่พอดีเลยครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับก็เป็น เมนูโกโก้ในรสชาติสัมผัสแบบไทยๆนะครับและนี่ก็คือยำทูน่าและหมูหวานครับ บางทีการปรุงรสแบบง่ายๆนะครับก็สามารถสร้างความอลังการได้เหมือนกันครับเมนูนี้นะฮะผมจะนำน้ำจิ้มไก่เนี่ยมาปรุงรสอีกเล็กน้อยแล้วก็ผัดกับปูม้าครับให้เป็นปูม้าผัดซอสพริกครับ ความอร่อยทุกอย่างนะครับ เกิดขึ้นในเนี่ยฮะอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับซึ่งด้านล่างเป็นกระทะตอนนี้เราใส่น้ำอยู่เดี๋ยวเราจะมาใช้ผัดนะครับด้านบนก็เป็นลังถึงดีๆนี่เองครับเราใส่ปูลงไปทั้งหมด3ตัวนะครับนำไปนึ่งด้วยความร้อนสูงนะฮะนึ่งเป็นเวลา3นาทีครับระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมส่วนประกอบของน้ำซอสผมก็จะมีตัวน้ำสต๊อกนะครับแล้วก็มีน้ำปลาครับผม มีน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็มีตัว shortcut นะครับ shortcut เป็นเหมือนตัวทางลัดนะฮะเราใช้น้ำจิ้มไก่ครับน้ำจิ้มไก่ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้เราทำปู3ตัว คนใส่ลงไปแล้วแบบว่าโอ้เกือบล้นเลยนะครับพอแล้วฮะเราพักไว้ตรงนี้นะครับ ปูของเราผ่านไป3นาทีแล้วนะครับ ก็นำออกมานะฮะเอาส่วนที่เป็นตะปิ้งเนี่ยออกครับเลาะกระดองออกนะครับแล้วก็เอาส่วนที่เป็นนมปูตรงนี้ออกครับ หั่นสีก็ได้นะครับ ตอนนี้เนื้อเขายังไม่สุกเต็มที่นะครับ ผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับในการรวนส่วนผสมเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับไม่มีกลิ่นแล้วก็มีรสเป็นกลางจึงช่วยชูกลิ่นของส่วนผสมของเราเนี่ยได้อย่างดีนะครับนอกจากนั้นน้ำมันรำข้าวยังดีต่อสุขภาพด้วยครับเพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในปริมาณมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโอริซานอลไฟโตสเตอรอลและวิตามินอีครับเราใช้น้ำมันรำข้าวนะครับทั้งหมด3ช้อนโต๊ะครับ น้ำมันยังไม่ต้องร้อนดีนะครับใส่กระเทียมลงไปครับใส่พริกลงไปนะฮะใบมะกรูดครับ ใส่ส่วนประกอบนะครับลงไปรวนประมาณ2นาทีนะครับ ให้น้ำมันของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมครับหลังจากนั้นนะฮะใส่ปูลงไปเลยครับ ว้าวแล้วก็ตามด้วย อันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับไม่ควรทำแบบผลนะฮะ น้ำซอสนะครับที่เราผสมไว้ครับผมคนทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับ ปิดฝาครับผม แล้วก็ลดไฟลงต่ำนะฮะแล้วก็อุ่นให้ซอสของเราพร้อมกับปูเนี่ยร้อนดีนะครับอีกประมาณ3นาทีครับ หลังจากผ่านไป3 นาทีนะครับเนี่ยฮะว้าว เร่งไฟเลยครับผม เคล้าส่วนประกอบทุกอย่างนะครับ ปูเขาก็จะคลายน้ำออกมานะครับใส่ต้นหอมครับผม ใบโหระพาครับ เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วฮะปิดไฟครับผม ราดด้วยน้ำซอสนะฮะน้ำซอสก็จะเป็นน้ำที่มีรสชาติของปูลงมาผสมนะครับ สุดท้ายเราก็ตกแต่งด้วยต้นหอมซอย เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับง่ายๆใช้เวลาไม่นานและนี่ก็คือปูม้าผัดซอสพริกครับ ผลไม้เมืองร้อนนะครับไม่ว่าส้มมะพร้าวหรือมะม่วงอย่างนี้นะครับก็ต่างมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมจะนำผลไม้เมืองร้อนเหล่านี้มาผสมผสานกันให้เป็นรสชาติของไส้ขนมโตเกียวครับกับเมนูโตเกียวช็อกโกแลตไส้ผลไม้เมืองร้อนครับ ในการทำแป้งโตเกียวนะฮะก็จะคล้ายๆกับแป้งเครปครับซึ่งสูตรนี้เป็นรสชาติของช็อกโกแลตผมใช้ผงโกโก้ชนิดสีเข้มนะฮะเพื่อทำให้เราได้รสชาติที่เข้มข้นของช็อกโกแลตนะครับต้องบอกว่าผงโกโก้ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเอามาทำเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มทั้งร้อนทั้งเย็นสามารถนำมาทำซอสช็อกโกแลตก็ได้ทำบราวนี่ทำคุกกี้ทำเค้กได้มากมายเลยครับที่สำคัญนะครับเขามีความหอมของตัวโกโก้ที่ค่อนข้างจะเข้มข้นมากนะครับในสูตรนี้นะครับผมใช้แค่5 กรัมเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้สีเข้มข้นขนาดไหนครับใส่ลงไปในส่วนประกอบของแป้งเค้กนะครับแล้วก็ตามด้วยเบกกิ้งโซดานะครับเศษ1/4ช้อนชาฮะเบกกิ้งโซดาเขาจะช่วยทำให้ กรอบ ถ้าเราชอบนุ่มๆไม่ต้องใส่ได้ครับใส่น้ำตาลทรายลงไปครับผมแล้วเราก็ผสมให้เข้ากันดีครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับไข่ไก่1ฟองครับผม ตอกลงไปในนมสด ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นส่วนประกอบของตัวแป้งนะฮะเดี๋ยวเราพักไว้ข้างๆก่อนนะครับสำหรับรสชาติของผลไม้เมืองร้อนนะครับของเราจะมาจากมะพร้าวซึ่งเราใช้มะพร้าวทึนทึกขูดเป็นฝอยๆนะฮะถ้าเราจะเก็บไว้นานก็ขอให้ไปเคล้ากับเกลือนิดนึงแล้วก็นำไปนึ่งสัก 2-3 นาทีนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีรสชาติของมะม่วงนะฮะซึ่งมะม่วงเราก็ต้องมาหั่นให้เป็นชิ้น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการทำขนมโตเกียวของเรา ชิ้นใหญ่แค่ไหนนะครับวันนี้ผมจะหั่นเป็นแท่งเล็กๆครับผมนอกจากมะพร้าวแล้วก็มะม่วงแล้วนะครับผมก็จะมีรสชาติของส้มซึ่งสำหรับตัวรสชาติของส้มนะครับเราได้มาจากตัว มามาเลดนะครับหรือแยมผิวส้มนั่นเอง ซึ่งแยมตัวที่พลใช้นะครับเป็นแยมที่ ต้องบอกว่า นิยมอย่างมากนะครับ เพราะว่าตัวเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะครับทำให้เราสามารถได้รสชาติของส้มที่เข้มข้นทีเดียวนะครับ และนอกจากนั้นนะฮะตัวแยมมามาเลดนะครับมะม่วงแล้วก็มะพร้าวเนี่ยมีรสชาติที่เข้ากันได้อย่างดีทีเดียว ไม่เชื่อเดี๋ยวเรามาลงมือทำไปพร้อม ๆ กันเลยนะฮะสำหรับการทำขนมโตเกียวนะฮะเราใช้ไฟอ่อนๆ จะไม่เหมือนกับการทำเครปนะครับ เวลาที่เราทำเครปเราจะใช้ไฟสูงนิดหนึ่งเพราะว่า เราจะพลิกด้านให้สุกดีทั้งสองด้านแต่โตเกียวเนี่ยเราจะไม่พลิกนะครับ ค่อยๆนะครับ ใส่แป้งลงไป เราใช้ไฟต่ำๆแล้วก็คอยให้แป้งสุกนะครับ ใส่แยมผิวส้มลงไปนะครับ มะพร้าวครับผม แล้วก็มะม่วงนะฮะชิ้น2ชิ้นก็ได้นะครับ สีสวยทีเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แป้งของเรานะฮะ เราพับครึ่งแบบนี้ได้เลยครับ เหมือนขนมเบื้องนะฮะ ว้าว เสร็จแล้วนะครับ ดูเพลินๆเนี่ยหน้าตาคล้ายขนมเบื้อง แต่ไม่เหมือนกันเพราะว่ามีรสของช็อกโกแลตนะครับ และนี่ก็เป็นขนมหวานที่มีรสชาติสัมผัสแบบไทยๆนะครับ โตเกียวช็อกโกแลตไส้ผลไม้เมืองร้อนครับ แฟนๆ YouTube ที่รักในการทำอาหารไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายแสนง่ายครับ ส่งตรงถึงคุณเลย แค่กดปุ่ม subscribe ครับ